คลิปนี้จัดทำไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิกจากตำรากอลิล่า ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงน้อง Kokomi หนึ่งในตัวละคร rerun ครึ่งหลัง patch 3.0 กันครับ และผมขอย้ำอีกรอบนะครับ คลิปนี้จัดทำไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจเพียงเท่านั้นนะ ก่อนอื่นเลยเราขอขอบคุณพี่บายที่ให้ผมยืม ID มาจัดทำคลิปนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยครับ จากวันแรกจนถึงปัจจุบันซังโกโนมิยะ Kokomi หรือน้อง Kokomi ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถือได้ว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นในอุปกรณ์พกพา และเป็นอีกหนึ่งตู้ตัวละครที่ทำรายได้มากถึง 1,000 ล้านเยนในประเทศญี่ปุ่น เนื่องด้วยความน่ารักสดใสของตัวน้อง
Wow.
Kokomi เองทำให้เหล่าชายฉกรรจ์ทั้งหลายต่างเทใจกดน้องมาไว้เชยชมใน ID กันไม่เพียงแค่นั้นถ้าเกิดเรามองในมุมมองที่เราเอาน้องมาใช้งาน น้อง Kokomi ก็จัดเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้งานค่อนข้างจะใช้ได้ดี ถึงผมจะไม่สามารถพูดคำว่าดีได้แบบเต็มปาก แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบในสไตล์การเล่นของน้อง ชื่นชอบในหน้าตาน่ารักของน้อง และเผอิญหรือว่าตั้งใจวะ กดน้องมาไม่ต้องห่วงครับสำหรับน้อง Kokomi แล้วมีทีมมี artifact และอาวุธที่ไม่ใช่ limited รองรับความสามารถของน้องอยู่แล้วครับ แต่สำหรับใครกำลังมองหาตัวแบก ID อยู่น้อง Kokomi อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะจุดๆนั้นครับ เพราะ damage ของทีมที่น้อง Kokomi เป็นตัวละครชี้นำอยู่ มันไม่ได้มี damage แบบแป๊บเดียวพุ่งสูงปรี๊ดปลาดขนาดนั้น แต่มันเป็น damage ที่ค่อยๆ พุ่งสูงไปทีละนิด และตกลงไปอีกนิดตอนฟองน้ำมันยังไม่ได้ระเบิด อีกอย่างในทีมที่น้อง Kokomi ทำการชี้นำอย่างทีมโคโคมิเทเซอร์ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างเก่งกับดง monster มากกว่า monster เดียวๆ แต่สำหรับใครอยากจะกดน้อง Kokomi ไปเป็นตัวละครแปะน้ำนอกสนาม ถ้าเกิดคุณไม่มีนายน้อยซิงชิวนายหญิงเย่หลานหรือน้องโมนาไร้เงินสำหรับตัวน้อง Kokomi เองน้องก็ใช้ได้ดีกว่าตัวน้องบาบาร่าเยอะเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องสังโกโนมิยะ Kokomi เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีไว้สำหรับคนรักจริงเท่านั้น ในส่วนด้านการใช้งานมันมักจะมีตัวละคร 5 ดาว หรือตัวละคร 4 ดาวตัวอื่นที่ทำได้เทียบเท่าหรืออาจจะได้ดีกว่าน้องยูและผมขอพูดกันตัวเองไว้ก่อนนี่มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัว และเป็นคลิปที่จัดทำไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นสำหรับใครอยากจะเพิ่มเติมอะไร หรือจะติชมยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกยอดวิว ทุกการกด Subscribe ให้กับช่องตำรากอลิล่าของเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ